เราย้อนเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงอดีตได้ไหม การค้นหาหลักฐานที่แสดงถึงการที่อนาคตส่งผลต่อปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งไปพร้อมๆกับได้สร้างความขัดแย้งเรื่องเหตุและผลของเราไปอย่างราบคาบ แต่ตอนนี้เราสามารถย้อนกลับไปและสร้างผลกระทบต่ออดีตของเราเองได้แล้วหรือยัง กลไกทางควอนตัมชี้เห็นถึงอนาคตสามารถควบคุมอดีตได้ สักวันหนึ่งเราจะนำทฤษฎีเหล่านี้มาสู่การปฏิบัติ แต่มีข้อจำกัดอะไรบ้าง มีใครสามารถย้อนเวลากลับไปและเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ อย่างเช่นหยุดยั้งฮิตเลอร์ได้ก่อนที่เขาจะเริ่มทำสงคราม หรือช่วยจอห์น เอฟ. เคนเนดีให้รอดพ้นจากกระสุนของมือสังหารได้หรือไม่ ท็อด บลันชอบจินตนาการว่าอดีตจะเป็นอย่างไร และในฐานะศาสตราจารย์สาขาฟิสิกส์และวิศวกรรมไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย เขาพยายามค้นหาจริงๆว่าการเดินทางย้อนเวลาเป็นไปได้หรือไม่ ท็อดยอมรับว่าทิศทางของเวลานั้นเป็นสิ่งที่ลึกลับในสมการฟิสิกส์ ดูเหมือนว่าคุณสามารถวิ่งไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้ แต่ทุกสิ่งที่เราเห็นในโลกรอบตัวเรานั้นล้วนแล้วแต่มีทิศทางเดียวเท่านั้น นั่นคือการไปข้างหน้า ทุกสิ่งเติบโตขึ้น และทุกสิ่งก็เสื่อมสลาย ท็อดพยายามอธิบายให้เข้าใจถึงทิศทางของเวลาว่า เมื่อเขาเขียนบนกระดานดำ เครื่องหมายที่ทิ้งเอาไว้ก็คือฝุ่นชอล์กที่หลุดจากปลายแท่งชอล์กของเขา และไปติดอยู่บนกระดาน ซึ่งก็อาจมีบางส่วนที่ร่วงหล่น และลอยกระจายไปในอากาศ แต่เมื่อเขาเขียนย้อนกลับไปในทิศทางเดิม ฝุ่นที่หลุดออกจากปลายแท่งชอล์กไปแล้ว ก็จะไม่มีทางมารวมกันใหม่ได้อีกครั้ง เพื่อทำให้แท่งชอล์กยาวขึ้น และนั่นคือลูกศรแห่งเวลาที่ปรากฏขึ้นบนโลกของเรา อย่างไรก็ตาม หากเวลาเป็นมิติจริงๆ ดังที่ไอน์สไตน์กล่าวไว้ เวลาที่ผ่านไปก็ยังคงอยู่ แต่มันตั้งอยู่ในที่อื่น ในจักรวาลมิติข้างหน้า ท็อด บลันบอกว่า กาลเวลาคือเบื้องหลังทั้ง4มิติของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและเคยเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นในจักรวาลตลอดไป เหตุการณ์ในอดีตของเราอาจไม่หายไปจากจักรวาล แต่มันอยู่ไกลเกินเอื้อม หากคุณเดินทางเร็วกว่าความเร็วของแสง สมการสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์บอกว่าเวลาของคุณจะเดินถอยหลัง แต่ปัญหาคือเราต้องใช้พลังงานจำนวนอนันต์เพื่อเข้าถึงความเร็วแสง ดังนั้นคุณจึงสามารถลืมสิ่งนั้นไปได้เลย แต่อาจมีหนทางอื่นที่ไปสู่อดีต มันถูกเรียกว่าเส้นทางโค้งปิดเสมือนเวลา ซึ่งเป็นการบิดเบี้ยวโครงสร้างของเวลาอวกาศที่แปลกประหลาด แต่สามารถสร้างทางลัดให้แก่คุณไปยังช่วงเวลาอื่นในจักรวาลได้ และการจัดเรียงมวลสารที่แปลกประหลาดบางอย่างในอวกาศ สามารถทำให้เส้นทางเหล่านี้โค้งได้มากจริง และบางทีมันก็โค้งจนวนกลับมาที่ตัวของมันเอง การเดินทางข้ามเวลาเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องเดินทางเร็วกว่าแสงเลย ขณะที่เราเคลื่อนไปข้างหน้า การพับในอวกาศจะพาเราย้อนกลับไปยังจุดเดียวกันในอวกาศ แต่เป็นในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปกติที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปในจักรวาล แม้ในทางทฤษฎีเส้นโค้งปิดเสมือนเวลาจะบอกกับเราว่าเป็นไปได้ก็ตาม กฎแห่งฟิสิกส์บอกกับเราว่าเราสามารถเยี่ยมชมจุดหนึ่งในอดีตได้ และถ้าเรามีโอกาส มีหรือที่เราจะไม่ทำ เช่นการไปเยี่ยมเยือนบรรพบุรุษของเรา หรือตัวเราเองในอดีต เพื่อไปอธิบายว่าเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้อย่างไร คุณอาจพบว่าสิ่งนี้น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ท็อดคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ไขอดีต เพราะหากเป็นเช่นนั้น บรรพบุรุษของท็อดก็จะต้องได้รับการมาเยือนจากอนาคตเสมอ ท็อดบอกว่าประวัติศาสตร์ของจักรวาลเดียว สามารถบรรจุการกระทำได้เพียงชุดเดียวเท่านั้น และสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ ก็เป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกันจริง จึงไม่ควรได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามที่นักเดินทางข้ามเวลาทำก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วด้วย สมมุติว่าท็อดเป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่หวังจะแก้ไขเหตุการณ์ในอดีต และลองนึกภาพว่าเหตุการณ์นั้นเป็นงานเต้นรำที่ท็อดอยากจะหยุด อดีตจะต้องสอดคล้องกัน ดังนั้นหากเขาเข้าไปอยู่ในช่วงกลางของการเต้นรำ และเขาพยายามขัดขวางมันด้วยการดึงนักเต้นออกจากกลุ่ม ก็ต้องเป็นว่านักเต้นคนนั้นก็ต้องออกไปจากการเต้นรำในช่วงเวลานั้นนั่นเอง ไม่ว่าท็อดจะทำอย่างไรก็ตาม เขาจะตอบสนองต่อเหตุการณ์และลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเท่านั้น หากท็อดพยายามกระโดดเข้าไปกลางการเต้นรำที่กำลังเกิดขึ้นแล้ว ในอดีตก็ต้องเป็นเช่นนั้น หากเขาปรากฏตัวอย่างลึกลับที่จุดนั้นและเข้าร่วมงาน ไม่ว่าจะไปทำให้การเต้นรำหยุดชะงักหรือดำเนินต่อ เขาก็แค่เป็นส่วนหนึ่งที่ไปเติมเต็มให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ดังนั้นความพยายามของเขาที่จะไปขัดขวางมันก็จะไร้ประโยชน์ ฟังจากที่เล่ามานี้เหมือนว่าจักรวาลได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องและรักษาประวัติศาสตร์ของมันเอง และคุณก็ยังไม่สามารถฆ่าคุณปู่ของคุณได้ แต่มีความขัดแย้งอยู่อย่างหนึ่งที่การเดินทางข้ามเวลาอาจสร้างขึ้น เช่นเมื่อนักเดินทางข้ามเวลาท็อตได้มอบแปลนการสร้าง time machine ให้กับเขา คุณจะพบสิ่งที่น่าสนใจคือ ตัวเขาในปัจจุบันก็สามารถส่งต่อการสร้าง time machine นี้ผ่านการย้อนเวลาที่ได้เรียนรู้จากแปลนไปให้กับตัวเขาเองในอดีตได้ หากเกิดวังวนนี้ขึ้น ก็จะกลายเป็นว่าไม่ว่าท็อตคนไหนของช่วงเวลา ก็ไม่ใช่ผู้สร้างแปลน time machine นี้ขึ้นจริงๆ คำถามก็คือ แล้วแปลนนี้มาจากไหน พอดูจากภาพรวมมันเหมือนว่ามันปรากฏขึ้นมาลอยๆจากอากาศ นี่เป็นความขัดแย้งประการหนึ่งที่นักวิจารณ์อ้างถึงเพื่อล้มล้างแนวคิดการเดินทางข้ามเวลา แต่การคำนวณของท็อตแสดงเห็นว่าการเดินทางข้ามเวลาอาจทำให้ข้อมูลปรากฏขึ้นมาได้จากความว่างเปล่า ท็อตบอกว่าในแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่เขาพัฒนาขึ้นสำหรับเส้นโค้งปิดเสมือนเวลา คุณสามารถบังคับให้จักรวาลเสกสรรของบางอย่างออกมาได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการคำนวณหรือลำดับการสร้างอะไรก่อนหน้า ดังนั้นจักรวาลที่เวลาย้อนกลับได้ จึงเป็นไปได้ แต่การเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์จะไม่เป็นอย่างที่คิด อนุภาคย้อนเวลา การเดินทางสู่อดีตหรือการพบปะกับตัวตนเดิมของเรายังคงอยู่ในขอบเขตแห่งนิยายวิทยาศาสตร์ แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่อาจกำลังสร้างการเชื่อมโยงระหว่างปัจจุบันของเรากับตัวตนของเราในอดีต โทมัส เจ ไวเลอร์ เป็นศาสตราจารย์ฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์เขากำลังตามล่าหานักเดินทางข้ามเวลาตัวจิ๋ว หากเขาติดตามมันได้ ทอมอาจส่งข้อความไปยังอดีตได้ เพื่อไปเตือนเขาในสิ่งที่สำคัญบางอย่าง เช่นกระเป๋าสตางค์ที่ลืมเอาไว้บนโต๊ะ หรือแม้กระทั่งรับการสื่อสารจากอนาคต เป้าหมายของทอมคือ อนุภาคย่อยของอะตอมที่ยังไม่มีใครค้นพบ ที่เรียกว่า The Higgs Singlet เมื่อเครื่องเร่งอนุภาคที่ทรงพลังที่สุดของเราสร้างฮิกส์โบซอน หรือที่รู้จักกันในชื่ออนุภาคพระเจ้า มันอาจไม่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงลำพัง Higgs Singlet อาจเป็นส่วนหนึ่งของอนุภาคย่อยของอะตอมที่กระจายออกมา อย่างไรก็ตามการจะค้นหามันก็เป็นงานที่ยากลำบาก Higgs Singlet หลบหนีจากความเป็นจริงของเราอย่างรวดเร็ว และย้ายไปอีกมิติหนึ่งของอวกาศ ทอมบอกว่ามีการโต้แย้งทางคณิตศาสตร์บางประการว่าทำไมควรมีมิติของพื้นที่มากกว่า 3 มิติ เพราะอนุภาคทั้งหมดที่เราวัดได้จนถึงตอนนี้ หรือที่เรียกว่าแบบจำลองมาตรฐานนั้น ไม่สามารถทิ้งอวกาศ 3 มิติของเรา และเดินทางไปในมิติที่พิเศษกว่าได้ ดังนั้น Higgs Singlet จึงกลายเป็นอนุภาคที่พิเศษมาก เพื่อเข้าใจความสามารถพิเศษของ Higgs Singlet ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองจินตนาการว่าสนามแข่งของเล่นนี้ แสดงถึงมิติของอวกาศ เส้นทางตรงแบนเป็นสัญลักษณ์ของมิติที่คุ้นเคยทั้ง3ของเรา และเส้นทางวนที่โค้งที่ยื่นออกไปนี้ ก็คือมิติพิเศษ อนุภาคทั้งหมดที่เราค้นพบจนถึงขณะนี้ รู้สึกถึงแรงดึงและแรงพื้นฐานอย่างน้อย 1 แรงจาก 3 แรง คือแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงอย่างเข้ม และแรงอย่างอ่อน ซึ่งแรงหรือแรงอนุภาคนี้จะขึ้นอยู่กับประจุของมัน อาจมีประจุไฟฟ้า ประจุอ่อน หรือประจุอย่างเข้มที่ทำให้คุณรู้สึกถึงแรงที่แข็งแกร่ง แต่เรายังไม่ค้นพบกับอนุภาคที่ไม่มีประจุทั้ง3แบบดังกล่าวเลย ดังนั้นเมื่อเราดูอนุภาคปกติ อนุภาคนั้นจะบรรทุกประจุบางอย่างไปด้วย ประจุนั้นจะเกาะติดกับ3มิติ และนั่นคือตัวอย่างที่ได้รับจากรถสีเขียวคันนี้ เนื่องจากอนุภาคปกติยังคงเชื่อมโยงกับมิติทั้ง3ของเรา มันจึงเดินทางได้เพียงเที่ยวเดียวผ่านเวลา แต่ทอมเชื่อว่าอนุภาคฮิกส์ซิงเล็ตนั้นแตกต่างออกไป มันไม่มีประจุดังกล่าวทั้งหมด และมันสัมผัสได้เพียงแค่แรงชนิดเดียวเท่านั้น นั่นคือแรงโน้มถ่วง และนั่นหมายความว่ามันมีอิสระที่เบนเส้นทางออกไปจากเส้นทางปกติ ทอมสงสัยว่าฮิกส์ซิงเล็ตอาจเดินทางไปสู่มิติพิเศษของอวกาศที่ม้วนตัวกลับมา เขาเรียกมันว่ามิติ U มิติ U นั้นมีขนาดเล็กมาก แต่ฮิกส์ซิงเล็ตสามารถรับรู้ถึงมิติพิเศษเหล่านี้ได้ ซึ่งในโมเดลของเล่นนี้ก็คือลูปที่เราเห็น โทมัสกล่าว ขณะที่ฮิกส์ซิงเล็ตเข้าสู่ลูป มันจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางตรงข้ามกับกระแสเวลาทางเดียวตามปกติ ทอมบอกว่าถ้าเราดูในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งไอน์สไตน์บอกกับเราว่าเป็นเพียงพิกัด จึงไม่มีอะไรที่เป็นพื้นฐานตามแบบทฤษฎีของเขาที่บอกว่าคุณไม่สามารถมีเวลาที่ดำเนินไปแบบติดลบได้ อนุภาคฮิกส์มันสามารถเดินทางผ่านเวลาที่เป็นบวก และในทิศทางวนกลับนี้มันจะเดินทางผ่านเวลาที่เป็นลบ จากนั้นมันก็จะเดินทางผ่านเวลาที่เป็นบวกอีกครั้ง จากที่เราเห็นดูเหมือนว่าอนุภาคจะต้องเคลื่อนตัวไปไกลขึ้น และด้วยเหตุนี้มันจึงต้องใช้เวลาที่เพิ่มขึ้นด้วย เพื่อไปถึงจุดสิ้นสุด แต่จริงๆแล้วในมิติที่ขยายออกไป เวลาจะวิ่งย้อนกลับ มันจึงได้รับเวลาทุกครั้งที่มันเคลื่อนตัวไปรอบๆลูปนี้ และนั่นเป็นเบาะแสว่าจะหามันได้อย่างไร นี่คือเครื่องเร่งอนุภาคที่ทรงพลังที่สุดในโลก เครื่องชนอนุภาคแฮดรอนขนาดใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์หรือ LHC เครื่องเร่งอนุภาคนี้จะยิงโปรตอนใส่กันด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง การชนกันจะทำให้เกิดเศษซากของอนุภาคย่อยของอะตอมที่ดำรงอยู่เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของวินาทีก่อนที่มันจะสลายไป ทอมสงสัยว่าหนึ่งในอนุภาคเหล่านี้อาจเป็นนักเดินทางข้ามเวลาอันลึกลับของเขา และเพื่อที่จะค้นหาการเดินทางข้ามเวลาของฮิกส์ซิงเล็ตเราจึงต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดการชนกัน แต่ปัจจุบัน LHC ไม่ได้ถูกกำหนดเอาไว้เพื่อดูเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ เพราะตามปกติที่เราเข้าใจกันแต่เดิมก็คือ การสลายตัวของอนุภาคย่อยจะไม่เกิดขึ้นก่อนที่อนุภาคจะชนกัน นั่นเป็นหลักของเหตุและผล แต่ก็ไม่แน่ที่ผ่านมาเราอาจได้สร้างฮิกส์ซิงเล็ตขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ได้ และทอมเชื่อว่าอนุภาคลึกลับของเขาอาจพาเราย้อนกลับไปในเวลาได้ในที่สุด และถ้าเราควบคุมสิ่งนี้ได้ เราก็สามารถส่งอนุภาคออกไปเป็นรหัสมอร์สได้อย่างน้อยๆ นี่ก็เท่ากับว่าเราสามารถส่งสัญญาณไปยังอดีตได้แล้ว คุณสามารถใช้มันเพื่อส่งข้อความไปถึงตัวเองที่อายุน้อยกว่าได้ เพื่อไปแจ้งเตือนเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่คุณพลาดไป หรือกำลังจะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่นทอมได้รับการแจ้งเตือนจากตัวเขาเองในอนาคตเรื่องกระเป๋าสตางค์ที่ลืมเอาไว้บนโต๊ะอาหารก่อนหน้า รูหนอนแห่งกาลเวลาแบบใหม่ การสื่อสารลิงก์ไปยังอดีตอาจมีอยู่แล้วและนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีคนนี้เขาคิดว่าเขาค้นพบแล้วว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะเกิดลิงก์ดังกล่าวได้และนี่อาจเป็นกุญแจไปสู่การสร้าง Time Machine เราแทบทุกคนล้วนแล้วแต่อยากจะมี Time Machine ส่วนตัวเพื่อหวนไปคิดถึงช่วงเวลาอันมีค่าหรืออาจจะมีโอกาสทำบางอย่างที่ให้ผลลัพธ์ต่างออกไป และการเดินทางข้ามเวลาในเรื่องสุดท้ายนี้อาจเป็นไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากรูหนอนทางลัดจักรวาลผ่านอวกาศและเวลา เพราะไม่มีใครเคยเห็นรูหนอนบางทีเราอาจต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ลุค บุชเชอร์เป็นนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระในสกอตแลนด์เขากำลังศึกษาการบิดเบี้ยวของปริภูมิเวลาพลังงานที่แปรปรวนโดยโครงสร้างของจักรวาล ลุคบอกว่าสมการของไอน์สไตน์อธิบายความสัมพันธ์ของเราระหว่างพลังงานและสสารของจักรวาลและความโค้งของกาลอวกาศ หากคุณไปอยู่ในปริภูมิที่แบนราบแล้วคุณใส่พลังงานเข้าไปไอน์สไตน์บอกว่าอวกาศจะเริ่มโค้งงอและยิ่งคุณใส่พลังงานมากไปเท่าไหร่มันก็จะโค้งมากขึ้นเท่านั้น รูหนอนคือการบิดครั้งใหญ่ในห้วงอวกาศตามทฤษฎีแล้วทางลัดนี้สามารถเชื่อมโยงจุด2จุดที่แตกต่างกันในอวกาศได้รวมถึงเวลา ลุกเล่าว่าแม้จะไม่มีใครเคยเห็นรูหนอนแต่เราสามารถศึกษาพวกมันได้ทางคณิตศาสตร์หากคุณได้เขียนรูปร่างที่คุณคิดว่ากาลอวกาศอาจจะเป็นได้คุณก็สามารถใส่มันเข้าไปในสมการของไอน์สไตน์ได้และสมการนั้นจะคายสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างรูหนอนออกมาและมันก็คือพลังงานประเภทหนึ่งที่คุณต้องได้รับมันอย่างแน่นอนเพื่อไปทำให้กาลอวกาศดำรงอยู่และมีเสถียรภาพ ลุคเริ่มคำนวณว่าต้องใช้อะไรบ้างในการบิดกาลอวกาศให้กลายเป็นรูหนอนที่ใครบางคนสามารถเดินทางผ่านเข้าไปได้สภาพเช่นนี้มันต้องการพลังงานรูปแบบเฉพาะเจาะจงที่เรียกว่าพลังงานเชิงลบ ลุคบอกว่าวิธีที่ดีสุดในการทำความเข้าใจพลังงานเชิงลบว่าคืออะไรเราต้องคิดต่อไปว่าและพลังงานที่เป็นศูนย์คืออะไร ซึ่งพลังงานที่เป็นศูนย์ก็คือสุญญากาศ แต่สุญญากาศไม่ได้ว่างเปล่าจริงมันเต็มไปด้วยอนุภาคควอนตัมที่โผล่ออกมาและก็จากไปและหากเราสามารถจำกัดความผันผวนของควอนตัมบางส่วนได้เราก็จะได้พลังงานเชิงลบออกมา ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างพลังงานเชิงลบออกมาได้แล้วในห้องทดลองแม้จะมีปริมาณที่เล็กน้อยอยู่ก็ตามโดยพวกเขาจะวางแผ่นตัวนำ2แผ่นไว้ใกล้กันมากเพื่อจำกัดความผันผวนของควอนตัมในช่องว่างระหว่างทั้งสอง เนื่องจากความผันผวนภายในอ่อนแอกว่าภายนอกช่องว่างจึงมีพลังงานเชิงลบหากเราสามารถขยายขนาดของกระบวนการนี้ได้ก็เป็นไปได้ว่าเราจะผลิตพลังงานเชิงลบออกมาได้มากพอที่จะสร้างรูหนอนได้และใช้มันเพื่อเปิดประตูไปสู่อดีต แต่มีปัญหาอยู่คณิตศาสตร์บอกว่ารูหนอนนั้นไม่เสถียรเป็นอย่างยิ่งเมื่อคุณพยายามจะเข้าไปพวกมันจะปิดตัวลงทันที ลุคบอกว่าหากคุณกำลังพยายามใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องย้อนเวลาหรือทางลัดจาก A ไป B ก็คงจะไม่มีความหวังเพราะอุโมงค์นี้จะพังทลายลงก่อนที่คุณจะเดินทางไปถึงอีกฝั่ง แม้ดูเหมือนจะหมดหนทางแต่ลุคก็ยังไม่สิ้นหวัง ขณะที่เขายังคงพยายามขุดลึกเข้าไปในเรื่องรูหนอนเขาก็ตระหนักได้ว่าอาจมีหนทางที่จะยืดอายุการทำงานของรูหนอนได้ด้วยการทำให้รูหนอนมีขนาดเล็กลง ลุคเล่าว่าสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับรูหนอนก็คือรูหนอนมีความโค้งที่แตกต่างกันอยู่2แบบคือมีความโค้งที่เกิดขึ้นตามแนวยาวและก็มีความโค้งรอบๆรูหนอน ข้อได้เปรียบของรูหนอนที่ยาวขึ้นและบางลงก็คือมันไม่ต้องการพลังงานเชิงลบมากนักในการทำให้มันเปิดและความแคบของมันก็สร้างพลังงานเชิงลบบางส่วนขึ้นมาได้เองด้วยและทำให้เกิดเสถียรภาพยิ่งขึ้น โดยพื้นฐานแล้วความโค้งตามแนวยาวนี้จำเป็นต้องได้รับความสมดุลจากบางสิ่งที่ยึดมันไว้และหากพูดโดยคร่าวๆก็คือลวดลายหวายที่ถักทอรอบด้านนี้คล้ายคลึงกับบทบาทที่พลังงานเชิงลบมีต่อการรักษารูหนอนให้คงที่ลุกกล่าว วงแหวนที่หนาแน่นรอบคอรูหนอนนี้ได้สร้างพลังงานเชิงลบในตัวเองขึ้นมาด้วยทำให้ประตูยังคงเปิดค้างเอาไว้ได้ ลุกกล่าวว่ารูหนอนที่ออกแบบมาใหม่นี้ยาวกว่าและบางกว่ารูหนอนที่เราเคยเห็นโดยทั่วไปโดยจะค่อยๆโค้งจากบนลงล่างอย่างแนบเนียนและมีเส้นรอบวงที่แคบมากๆทำให้มันต้องการพลังงานเชิงลบที่น้อยลงไปด้วยและสร้างพลังงานเชิงลบออกมามากขึ้นดังนั้นมันจึงมีเสถียรภาพกว่าเห็น ลุกอาจคิดได้แล้วว่าจะสร้างรูหนอนที่มีเสถียรภาพมากขึ้นได้อย่างไร แต่คำถามยังคงอยู่มันจะสามารถทำงานเป็น Time Machine ได้หรือไม่ ลุกพูดทิ้งท้ายเอาไว้เช่นนี้ รูหนอนที่เห็นคือปลายยอดของความรู้ของเราในขณะนี้การสร้างมันขึ้นมาจริงๆอาจยังไม่ชัดเจนที่บอกว่าเป็นไปได้แต่ในแง่ของการคำนวณนั้นคุณสามารถส่งวัตถุใดๆผ่านการเคลื่อนตัวที่ใกล้เคียงกับความเร็วของแสงมากๆได้และมันก็จะทะลุผ่านไป จากการออกแบบแล้วรูหนอนของลุกนั้นแคบเกินไปสำหรับบุคคลที่ต้องการจะเดินทางเข้าไปแต่ลำแสงอาจส่องผ่านได้และนั่นคือทั้งหมดที่เราต้องการเพื่อส่งข้อความกลับไปในเวลา แต่ก็ไม่แน่บางทีในอนาคตนักวิทยาศาสตร์อาจค้นพบจุดเปลี่ยนสำคัญที่ไปทำให้รูหนอนมีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้และนำพาเราไปยังสถานที่ใดๆหรือเวลาใดๆก็ได้ในจักรวาล อาจดูเหมือนว่าเวลาจะพาเราจากอดีตไปสู่อนาคตอย่างไม่หยุดยั้ง แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่จักรวาลดำเนินไปจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้ถอยห่างจากเราไปไหน แต่มันยังคงตาตรึงอยู่ในผืนผ้าของจักรวาล วันหนึ่งเราอาจเรียนรู้วิธีที่จะถักทอเส้นด้ายแห่งอดีตและอนาคตร่วมกัน และเล่นกับความเป็นไปได้ที่ไร้ซึ่งขอบเขตของเวลาอย่างแท้จริง